ร้านซึนามิ ซอย ชัยพฤกษ์นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเลย อาหารเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบสั่ง QR code แล้วก็อาหารก็จะมาเลย ถือว่าอร่อยค่ะ อร่อยมาก ใครว่างๆก็เชิญมานะแถวพัทยาเนาะ ได้ออกจากพัทยามาประมาณ 5 กิโลมั้ง น่าจะใช่เนาะ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเนาะ อาหารน่ากินมากเลย อาหารอร่อยค่ะ ลองทานเรียบร้อยแล้ว กินกันค่ะ นี่คือ อาหารนะ คือสั่งได้เรื่อยๆเลยนะ จะมีเมนู 600 แฮปปี้ก็จะประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ ราคาเริ่มต้นเนาะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็เขาจะมี QR code ให้ เราก็สแกนเนาะ แล้วก็สั่งอาหารได้เลยตามใจชอบนะคะ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ เพราะมันอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคลิปหน้าจะพาไปร้านไหนเนาะ สวัสดีค่ะ